สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ มาเด้อต้มยำปลาทูยั่วๆจ้าเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ข่อยต้มเสร็จแล้วมาเด้อจ้านี่ มากินนำยายแก้วเด้อจ้าพี่น้องนะ โอ้ยข่อยว่า ข่อยน่ะเห็นบ่โตใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บแซ่บข่อยต้มข่อยเอานั่นใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อปลาแดก ข่อยมักจ้า มักปลาแดกแม่พี่น้องข่อยก็ใส่ปลาแดกลงไปน้ำแล้วก็มีเห็ด มีเห็ดอันอีหยังบ่รู้เห็ดอีหยังอะ ข่อยจื้อบ่ได้ว่าอันยาวๆน่ะ เออจื้อฮอดเห็ดบ่ได้พี่น้องข่อยอะเห็ดไอ้นั่นมันบ่มีจ้ะเห็ดเฟืองบ่มีเห็ดนางฟ้าก็บ่มีข่อยก็เลยใส่เห็ด ยาวๆจากเซเว่นนะจ้ะพี่น้อง เอามาใส่ ให้มันมีรสชาติว่าแซ่บๆนี่มันจะเผ็ดแล้วก็จะเปรี้ยวนิดหน่อยเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวน้ำไอ้น้ำ บักนาวแล้วก็เผ็ดพริกสด มีหอมกระเทียมนะจ้ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ้ะบ่ได้ใส่อยู่กระชายแหละมันบ่มีจ้ะพี่น้อง มันบ่มีข่อยก็เลยบ่ใส่จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมักแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ กินด้วยกันเลยนะจ้าพี่น้องเอ๋ยมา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 เล่เข้ามาจ้ะชุดมือหลานประชันมือแฟนเล่เข้ามาเลยจ้า
ไม่ถ่าย TikTok
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ะสุดมือหลานประชันมือแฟนเล่ๆเข้ามาเลยจ้ะมากินข้าวกับน้ำเจ๊แก้วจ้ะโอ้ยว่าข่อยก็พากจนข่อยเมื่อยแล้วเนี่ย มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าเป็นเมนูอาหารที่ว่าแซ่บๆเด้อมามามา มายาวแล้วจ้ะบ๊ายบายสุขุทุกคนเด้อจ้า